Good morning student นะคะ วันนี้นะคะพบกับ Kru Wahn ในรายวิชาภาษาอังกฤษหนึ่งนักเรียนชั้นม .หนึ่ง นะคะ เป็นวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการเขียนชื่อภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ version สอง ก็คือเป็นเวอร์ชันที่ สอง นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันที่ advanced กว่าคลิปที่แล้วนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ เป็นการแนะนำนิดๆหน่อยๆสำหรับวิธีการเขียนชื่อนะคะ อ่ะ เรามาดูชื่อแรกกันเลยชื่อ อันนี้อ่านว่าชื่ออะไรคะ อัครเดชนะคะ ขออนุญาตนะคะ พอดีครูเขียนชาร์ตไว้แล้วนะคะ อัครเดชนะคะ เวลาเราเจอชื่อแบบนี้เราก็ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆแจกลูกสะกดคำอ่ะ เช่น อัครเดชสามารถแจกลูกสะกดคำได้นี่เอาคำว่าอักก่อน อ่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนสี อ่ะ เอาคำว่าอักก่อนค่ะ อักก็คือมาจากออะคอออะคออักนะคะ ต่อไปคำนี้ก็คือคำว่าระ แต่ว่าอันนี้ระเขาละสระอะไว้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามาทำให้เป็นคำอ่าน เราก็ต้องมีสระอะด้วย กลายเป็นรออะระ ต่อไปเดชค่ะ เดชแจกลูกสะกดคำเป็นดอเอชอเดชนะคะ พอนักเรียนแจกลูกสะกดคำได้แล้วตามที่เป็นช่องอันนี้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถค่อยๆเขียน อ่า ค่อยๆเขียนทีละคำเลย อ่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนสี อ่า ตัวออ่างนะคะ ออ่างเราสามารถแทนเป็นตัวอออเสียงออะ เพราะฉะนั้นตัวอะเนี่ย อ่า เราสามารถแทนเป็นตัว A ได้ค่ะ ส่วนสระอะนะคะ สระอะลดรูปไปเป็นไม้หันอากาศเนี่ย เราสามารถแทนเป็นตัว U ต่อไปตัวคอควายนะคะ คอควายเสียงเคเคเป็นตัว K อ่า เป็นตัว K เสร็จแล้วรอเรือนะคะ รอเรือเราสามารถเป็นตัวอะไรได้ ตัว R อืม ต่อไปสระอะนะคะ สระอะ อันนี้เป็นสระอะที่มันลดรูปเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้ลดรูปไปเป็นไม้หันอากาศ เพราะฉะนั้นครูขออนุญาตใช้สระอะเนี่ยเป็นตัว A อ่า เป็นตัว A นะคะ ต่อไปดอเด็ก เปลี่ยนสีก่อน อ่า ดอเด็กนะคะ ดอเด็ก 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 เสียงเดเดเดคือตัว D นะคะ แล้วก็สระ A ก็คือเป็นตัว ตัว E อ่า และสุดท้ายชอช้างนะคะ ชอช้างทำไมใช้เป็นตัว T วันนี้ครูมีชาร์ตมาให้ดูด้วย อ่ะ นี่เลยค่ะ ชาร์ตเมื่อกี้อัครเดชสะกดด้วยชอช้างใช่ไหมคะ ปกติถ้าชอช้างเนี่ย มันจะเป็นตัว C กับตัว H เขียนติดกัน แต่ว่าถ้าเอามาทำเป็นตัวสะกดแล้ว มันจะเปลี่ยนกลับเป็นตัว T ทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นอัครเดชตรงนี้นะคะ อัครเดชตรงนี้ นี่ ตรงนี้ครูเลยใช้เป็นตัว T แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเขียนเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ เราสามารถเขียนนี่อัครเดชแบบนี้ก็ได้ ซึ่งใช้ชอช้างเป็นตัวสะกด เป็นตัว ซี เอช แบบนี้ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นะคะ คนไม่ค่อยนิยมที่จะใช้ชอช้าง เป็นตัวสะกดแล้วใช้ ซี เอช แทนเท่าไหร่ จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ต่อไปอีกชื่อหนึ่งค่ะ คือชื่อเรืองฤทธิ์ อ่า ชื่อเรืองฤทธิ์นะคะ เรืองฤทธิ์ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันเลย เรืองฤทธิ์นะคะ รอเรือแทนเป็นตัว R สระเอือ อ่ะ มาดูนิดนึง สระเอือ สระเอือ แล้วก็ไล่หาเลยค่ะ สระเอือ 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 สระเอือมีไหมอ่ะ โอเค สระเอืออยู่นี่ สระเอือเทียบเป็นภาษาอังกฤษคือตัว U กับตัว A อ่ะ นี่ไงคะ ตัว U กับตัว A กลายเป็นสระเอือ ต่อไปงองู งองูคือตัว เอ็น จี นะคะ เอ็น จี เป็นเสียงเงอะนะคะ เราเลยใช้ตัว เอ็น จี กลายเป็นคำว่าเรืองและ ต่อไปคำว่าฤทธิ์นะคะ คำว่าฤทธิ์ ปกติแล้วตัวฤเนี่ย ถ้านักเรียนแจกลูกสะกดคำคล่องๆ หรือว่าได้เขียนคำอ่านบ่อยๆ นักเรียนจะสามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นรอเรือได้ทันทีนะคะ แต่ว่าถ้านักเรียนไม่ชินไม่เป็นไร นักเรียนก็เขียนแบบนี้แล้วก็มาดูตัวเทียบเอาก็ได้อะตัวรึใช่ไหมอ่ะ แล้วก็มาเปิดดู นี่ไงคะ ตัวรึเสียงรึนะคะ สระภาษาอังกฤษก็คือ อาร์ ยู แต่ว่าอันนี้มันเป็นรึ อาร์ ยู แต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวรอเฉยๆอ่ะ มันไม่ใช่เป็นตัวลึมันมีสระคือสระอิที่มันลดรูปปกติ อันนี้อ่านว่าเรืองฤทธิ์ เรืองฤทธิ์นะคะ มันสระอิมันหายไปนะ อ่า นักเรียนก็ตัวรึเป็นตัว R สระอิเป็นตัว I แล้วก็ทอทหารนะคะ เสียงเถอะก็คือตัว T ทีนี้แล้วทอทงสระอิการันไปไหนล่ะคะ เอ้า ก็เราไม่ได้อ่านไงคะ ในเมื่อเราไม่ได้อ่านเสียงตัวการัน เราก็ไม่จำเป็นต้องเอามานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าชื่อเรืองฤทธิ์เขียนแบบนี้ค่ะ อ่า เรืองฤทธิ์นะคะ เรืองฤทธิ์ อ่ะ ต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไป ต่อไป อ่ะ ต่อไปขอเป็นชื่อนี้ค่ะ ชื่อเลียบด่วน ไม่ใช่ชื่อคน แต่ว่าจะเป็นชื่อสถานที่ อ่ะ ลองเปลี่ยนเอาชื่อสถานที่มาบ้าง เช่น รามอินทราเลียบด่วน เลียบด่วนรามอินทราอะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่กรุงเทพนะคะ อ่ะ ก็ค่อยๆแจกลูกสะกดคำนะคะ ลอ เอีย บอ อ่ะ โอเค ขอเปลี่ยนสีก่อน ลอ เอีย บอ เลียบ อ่า ต่อไปก็ ดอ อัว นอ ดวน ไม้เอกด่วน แต่ว่าไม้เอกจำเป็นสำหรับภาษาอังกฤษไหมคะ ไม่จำเป็น เพราะว่าสระภาษา เพราะว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ไม่ต้องเอาวรรณยุกต์มา เพราะฉะนั้นอ่ะ เขียนมาชัดๆเลย ลอลิงนะคะ ลอลิงแทนเป็นตัว L อ่ะ ลองดูก็ได้ ลอลิง อ่ะหาลอลิงค่ะ อ่านี่ไงลอลิง ตัวต้น พยัญชนะต้นคือตัว L นะคะ ตัว L ต่อไปสระเอียนะคะ สระเอีย อ่ะ แล้วก็มาดูใหม่ สระเอีย สระเอียอยู่ไหน สระเอีย อ่ะ นี่ไงสระเอีย สระเอียนะคะ เหมือนกันก็คือใช้ตัว A กับตัว I ติดกัน คือสระเอีย นักเรียนก็ยก I กับ A มาเลย อ่า นี่ไง I A เป็นสระเอีย ต่อไปบอใบไม้ บอใบไม้เสียงเบอเบอเบอคือเสียงตัว B นะคะ นักเรียนก็เอามาเลยเสียงตัว B ต่อไปคำว่าด่วน อ่ะคำว่าด่วน เดอเดอเดอเป็นเสียงตัว D แล้วก็สระอัว สระอัวคือ อ่ะ ไม่มั่นใจก็ลองเปิดไปดูก็ได้ สระอัว สระอัวอยู่ไหน สระอัว สระอัวอ่านี่ไง sorry ค่ะ นี่สระเอือสระเอือสระอัวสระอัวเหมือนกันนะคะ คือตัว U กับตัว A เขียนติดกัน นักเรียนก็ยกตัว U กับตัว A มา อืม นี่ไง สระอัว นี่ก็คือ U กับ A สองตัวติดกันคือสระอัว ต่อไปตัวสะกดคือนอหนู นอหนูก็คือเสียงเหนอคือตัว N อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้คำว่าเลียบด่วนแล้ว อ่า เลียบด่วนเขียนแบบนี้นะคะ สามารถเอาไปเขียนเป็นชื่อสถานที่ก็ได้ เรียบ เลียบด่วนนะคะ เลียบด่วน ต่อไปอีกชื่อหนึ่งชื่อสุดท้ายนะคะ ที่ครูจะบอกก็คือชื่อจันทรานะคะ จันทรา นักเรียนเวลานักเรียนเขียนนักเรียนจะต้องดูว่าชื่อตัวเองอะมีคำควบกล้ำไหมอ่า ถ้ามีคำควบกล้ำเนี่ย เราต้องเติมในภาษาอังกฤษไปด้วย เพื่อให้เรารู้ว่าอ่านแล้วเป็นคำควบกล้ำนะ หรือว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่นะชื่อภาษาไทยคนไทยมักจะนิยมใส่กัน อย่างเช่นชื่อนี้คำว่าจันทราเนาะ เวลาเราอ่านเราอ่านว่าจันทราไม่ใช่จันทราเฉยๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทอรอต้องเอามาด้วย อ่ะ แจกลูกสะกดคำ จอ อะ นอ จัน ทอรออาทรา ทีนี้เวลาเขียนนะคะ จอปกติเสียงจอจานเนี่ย oh sorry จอจานเนี่ย ถ้าเป็นตัวพยัญชนะต้นนะคะ หรือตัวต้นของมันจอจาน เขาจะใช้ตัว ซี เอช แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็นิยมใช้ตัว J เพราะว่าตัว J มันเป็นเสียงเจอไปเลย เพราะว่าถ้า ซี เอช เนี่ยมันจะไปซ้ำกับชอช้าง ชอกระเชอ แล้วก็ชอชิง เพราะฉะนั้นครูก็เลยขออนุญาตใช้จอจานนะจ๊ะ อ่า จอจาน ต่อไปสระอะ สระอะปกติถ้าสระอะลดรูปไปเป็นไม้หันอากาศจะใช้เป็นตัว U ก็ได้ หรือจะใช้เป็นตัว A ก็ได้ แต่ในที่นี้ขออนุญาตใช้เป็นตัว A นะคะ อ่าใช้ขออนุญาตใช้เป็นตัว A ต่อไปนอหนู นอหนูเสียงหนึ่งก็แทนตัว N นะคะ แทนตัว N อยู่แล้ว ต่อไปทอรอ ปกติเสียงทอ เธอเธอคือตัว T นะคะ แต่มันดันมีคำควบกล้ำมาด้วยคือคำควบกล้ำรอเรือ เพราะฉะนั้นถ้ามีคำควบกล้ำรอเรือใส่รอเรือมาด้วยค่ะ ซึ่งรอเรือแทนเป็นตัว R ตัว R และสุดท้ายนะคะ เสียงสระอา ก็คือตัว A เพราะฉะนั้นคำว่าจันทราเลยสะกดแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้ก่อนปิดคลิปนะคะ ก่อนปิดคลิปนี้ให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อจริงแล้วก็นามสกุลของตนเองนะคะ เป็นภาษาไทยก่อน แล้วค่อยเป็นภาษาอังกฤษอ่ะยกตัวอย่างเช่น เช่น อ่ะเช่น ชื่อครู นักเรียนเขียนเป็นชื่อของตนเองมาก่อน อย่างนี้นะคะ ระวี บุตรช่วง นักเรียนพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube นะคะ พอนักเรียนเปิดลิงก์นี้เรียนใน YouTube เนี่ย นักเรียนจะมีให้เขียนความคิดเห็นข้างล่างนั่นแหละค่ะ ให้นักเรียนพิมพ์ อ่า เช่น สมมุติระวีบุตรช่วง อ่า ใส่ชื่อมไปด้วยครูจะได้เช็คชื่อมหนึ่งทับสอง สมมุตินะคะ แล้วนักเรียนก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ ระวี บุตรช่วง อ่า พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษมาแบบนี้เลย คือเขียนทั้งภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษมาด้วยนะคะ เราจะได้เอามาแชร์กันนะคะ ระวีบุตรช่วงเขียนแบบนี้นะคะ ไว้ใต้คอมเมนต์หลังจากที่นักเรียนเรียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแชร์กันว่าชื่อของฉันชื่อของเธอบางทีอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ แล้วก็อ้ออย่าลืมเขียนชื่อเล่นมาด้วยนะคะ อ่ะ สมมุติชื่อเล่นหวาน ก็ W A H N เนาะ หลังจากที่ได้เรียนคลิปนี้ไปแล้วนะคะ นักเรียนทุกคนจะต้องเขียนชื่อจริง แล้วก็นามสกุลของตนเองเป็นภาษาอังกฤษให้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ให้เขียนพิมพ์ชื่อตัวเองเป็นภาษาไทย แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถือว่าเป็นการเช็คชื่อแล้วก็ให้เป็นคะแนนนะคะ ช่องที่หนึ่งสำหรับการเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับ alphabet แล้วก็เอ่อเกี่ยวกับเรียนเนื้อหาของ phonics วันนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวครูจะให้เป็นตารางขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนักเรียนเตรียมแคปหน้าจอเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นพยัญชนะไทยเปลี่ยนกลับไปเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยจ้า อ่ะ ต่อไปนะคะเป็นการเทียบสระ ภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ แคปเลยจ้า นักเรียนเอาไว้ไปฝึกอ่านฝึกเขียน อย่างน้อยวันนี้ลองฝึกเขียนชื่อคุณพ่อคุณแม่ก่อนก็ได้นะ แล้วก็ขอบัตรประชาชนคุณพ่อคุณแม่มาเทียบดูว่า เอ๊ะ เราเขียนถูกไหม อ่า คล้ายกันมากน้อยแค่ไหน อย่างที่ครูบอกนะคะ บางทีบางครั้งมันอาจจะไม่เหมือนเป๊ะๆ เพราะว่าแล้วแต่ว่าใครจะเลือกใช้แบบไหน ภาษาอังกฤษ การเขียนชื่อภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยไม่มีถูกไม่มีผิด แต่ว่าขอให้อ่านได้ แล้วก็อ่านเป็นชื่อของคนคนนั้นรู้เรื่องค่ะ ก็ได้หมด อ่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้คุณครูนะคะ ขอเอ่อขอปิดคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า แล้วจะเราจะมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ งานที่คุณครูสั่งวันนี้นะคะ ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อจริงนามสกุล เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็อ๋อเรื่องสำคัญเลยนะคะ ขอให้นักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะคะ เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มภาษาอังกฤษหนึ่งชั้นม หนึ่ง สคปี หกสาม ด้วย เพราะว่าในกลุ่มนั้นน่ะ คุณครูจะไปอัพคลิป อัพใบงาน แล้วก็จะนัดหมายตารางเวลา เพราะว่าบางห้องนะคะ เราจะไม่ได้เจอกัน บางทีบางครั้งเนี่ยครูก็อาจจะไปนัดหมายขอสอบ เก็บคะแนน นัดหมายเอาใบงานไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะรับผิดชอบในรายวิชาภาษาอังกฤษหนึ่งพื้นฐาน แล้วก็ทั้งเพลิดเพลินเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคุยกันในกลุ่มค่ะ เพื่อเป็นวิธีการช่องทางที่สะดวกแล้วก็รับทราบทั้งหมดทุกคนนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตปิดคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้า Goodbye see you later ค่ะ